ท่อนนี้เข้ายากจริง โอ๊ยลืมขอโทษค่ะหนูลืมบอก
ไม่เป็นไรครับ
เอ้ยขอโทษเธอ
อ่ะเนี่ยนี่เริ่มก็ผิดแล้ว
เธอชอบฉันตรงไหน
เนี่ยเห็นไหมล่ะทีมเนี่ยทีมพาไม่ผ่านเนี่ย โอ๊ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่เทยหาทำนะคะ เป็น EP ต้นปีกันเลยเนาะวันนี้เนี่ยก็คือหาทำโดยการที่จะมาอัดเพลง cover นะคะ ล่าสุดเพิ่งจะมีไปกินข้าวกับแบบคุณทีม AF8 อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะจ๊ะมาพามาดูบรรยากาศของการอัดเพลง cover กันทักทายกล้องหน่อยค่ะอันนี้ก็คือเป็นพระเอกของเราในวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้บรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ก็คือเป็นเบื้องหลังสุดๆไปเลยจ้าเนาะ
ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้นี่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  ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก
โอ๊ยลืมขอโทษค่ะหนูลืมบอก
ไม่เป็นไรครับ
ดูก็เพิ่งลองเสร็จแล้วนึกออก
ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก
อ่ะอันนี้ก็ผ่าน
อ้าวครับ
ท่อนนี้เข้ายากจริง
แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
เดี๋ยววันนี้เราจะต้องมีแบบเต้นด้วยกรุบๆอะไรอย่างงี้เธอ
ได้ครับ เธอชอบ
เอ้ยขอโทษเธอ
อ่ะเนี่ยนี่เริ่มก็ผิดแล้ว
เธอชอบฉันตรงไหนให้
เธอชอบ ตรงไหนให้
ไม่ถูก ทำไมเราร้องแล้วมันเต้นผิดวะ
อันนี้คือได้แค่ไหนพี่ปากกามาวง
ขอ มันง่ายไปแค่ปากกามาวงมันง่ายไปแบบนึงซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ้โห ยาวมาก ที่เธอไม่ขอเธอ อ๋อมีด้วยมีด้วย
เออ ถูก จบแล้วเนี่ยเห็นไหมแค่นี้เอง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
ถูกต้อง
โอ้โหพี่จำมาหลังได้ลืมอันแรก
ไม่ได้ทีม
ก็หมุน
เออ
เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
อ่ะ
เธอชอบฉันตรงไหน
เนี่ยเห็นไหมล่ะทีมเนี่ยทีมพาให้หักเนี่ย โอ๊ย
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง
เออ
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจะดีนะก่อนและชอบเอาใจเธอเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
เออ
ขอวงเธอทั้งตัวแล้ว
อ่ะ
ถ้าคือไปดูแบบพี่มั่วมากของทีมอะ
มันไม่มีได้ไม่เป็นไร
แอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจเธอเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง
ลืมแล้วจ้า
ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน
ถนัดเต้นทั้งคู่ตอนนี้เป็นแบบนักร้องใส่ร้องจริงๆแล้วนี่ก็คืออะไรจ๊ะไม่เคยเต้น มาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนที่เป็นนักร้องฝั่งผู้ชายกันบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้แบบไลร้องไล lip sync อ่ะความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับก็สนุกดีครับประสบการณ์ใหม่ๆเพราะปกติแล้วอะทีมจะชอบร้องเพลงช้าเพลงเศร้า
เออ
แต่เพลงนี้เป็นเพลงเร็วและไม่พอครับต้องมีเต้นด้วย
เออเป็นคนชอบเต้นไหม
เป็นคนไม่ชอบเต้นนะ
<laughs> เดี๋ยวไปดูนะคะว่าไม่ชอบเต้นจริงไหมเดี๋ยวดูว่าคนนี้เขาเต้นขนาดไหนแล้วนี่เป็นไงบ้างในแบบพอประกวด
แล้วก็เต้นไม่เป็นด้วย
AF8 ได้ไหม
โอ้โห F10 ได้เลย
โอ้ AF10 ได้เลยก็คือตกรอบไปเลยจ้าก็คือแบบในขณะที่น้องร้องอยู่ take เดียวดิฉันร้องเป็น10 take
เอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นครับ
คือแบบโอ้ยแต่แล้วก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆให้แบบมีโอกาสได้มาลองกันเป็นแบบนักร้อง cover อะไรอย่างงี้ เอาฝากช่อง
ครับก็เดี๋ยวลองติดตามดูที่ช่องทีม AF8 ได้เลยนะครับ
โอเคเดี๋ยวให้ดูเป็น sample เป็น teaser เอาไว้ละกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะส่วนตัวเต็มเดี๋ยวไปดูที่ช่องทีม AF8 นะคะ
ได้เลยครับ
ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พ่อหนุ่มคนนี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอจะดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน Da-di-da-di-da. Da-di-da-di-da.